สวัสดีค่ะ ในเรื่องของรายได้ประชาชาติและการวัดและความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะ ในตอนที่หนึ่งนะคะ รายได้ประชาชาติและการวัดนะคะ เราจะเริ่มจากการศึกษา การกระแสการหมุนเวียนของระบบเศรษฐกิจแบบง่ายนะคะ โดยที่จากภาพนะคะ แสดงกระแสการหมุนเวียนที่เกิดขึ้นในระบบเศรษฐกิจนะคะ เส้นประนะคะ จะแสดงการหมุนเวียนของปัจจัยการผลิตและผลผลิตระหว่างหน่วยเศรษฐกิจนะคะ ส่วนเส้นรอบนอกนะคะ จะจะแสดงการหมุนเวียนของเงินนะคะ โดยเส้นล่างแสดงรายได้ หรือค่าตอบแทนที่เจ้าของปัจจัยการผลิตได้รับก็คือค่าเช่าค่าจ้างดอกเบี้ยและกำไรนะคะ ซึ่งเป็นรายจ่ายหรือต้นทุนของการผลิตของผู้ผลิตค่ะ ส่วนเส้นบนแสดงค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ในการซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภค ซึ่งก็คือรายได้ของผู้ผลิตค่ะ ถ้าเราพิจารณาในส่วนของผู้ผลิตนะคะ การผลิตสินค้าและบริการจะต้องใช้ปัจจัยการผลิต ซึ่งปัจจัยการผลิตจะได้มาจาก ครัวเรือนนะคะ กรณีที่ครัวเรือนเป็นผู้ขายปัจจัยการผลิตให้แก่ธุรกิจก็จะได้รับรายได้หรือผลตอบแทนในรูปค่าเช่าค่าจ้างดอกเบี้ยและกำไรนะคะ สมมุติว่าเมื่อครัวเรือนนะคะ มีรายได้ก็จะนำไปใช้จ่ายในการซื้อสินค้าและบริการ จากผู้ผลิต นะคะ มาบริโภคทั้งหมดนะคะกรณีนี้ครัวเรือนที่เป็นผู้บริโภคก็จะเห็นว่า มูลค่าของสินค้าและบริการทั้งหมดที่ผลิตขึ้นในระบบเศรษฐกิจนะคะ จะเท่ากับรายจ่ายทั้งหมดในการซื้อสินค้าและบริการของครัวเรือนนะคะ และเท่ากับรายได้ทั้งหมดที่ครัวเรือนได้รับในฐานะเจ้าของปัจจัยการผลิตค่ะ ดังนั้นนะคะ กระแสการหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจที่กล่าวมาแล้วนะคะ จึงนำไปสู่การคำนวณรายได้ประชาชาติ สาม ทางค่ะ ก็คือ หนึ่ง ด้านการผลิต สอง ด้านรายได้ สาม ด้านรายจ่ายนะคะ ไม่ว่าจะคำนวณทางด้านใดนะคะ ผลที่ได้จากการคำนวณนะคะ จะมีค่าเท่ากัน แต่ในความเป็นจริงนะคะ ก็จะมีค่าคลาดเคลื่อนทางสถิตินะคะ ในเรื่องถัดมานะคะ ความหมายของรายได้ประชาชาติ หรือเราเรียกภาษาอังกฤษว่า National Income หรือตัวย่อว่า เอ็น ไอ นะคะ ถ้าเราพิจารณาความหมาย ตามการคำนวณด้านผลผลิตนะคะ ก็คือมูลค่าที่เป็นตัวเงินของสินค้าและบริการทั้งหมดที่ผลิตได้ในระบบเศรษฐกิจนะคะ ในระยะเวลาที่กำหนดปกติก็คือ หนึ่ง ปีนะคะ แต่ถ้าพิจารณาความหมายตามการตามการคำนวณของด้านรายได้นะคะ ก็คือผลรวมของรายได้ประเภทต่างๆนะคะ ที่บุคคลต่างๆในระบบเศรษฐกิจได้รับในระยะเวลาหนึ่งนะคะ ในฐานะที่เป็นเจ้าของปัจจัยการผลิตที่ใช้ในการผลิตสินค้าและบริการค่ะ แต่ถ้าเราพิจารณาในความหมายของด้านรายจ่ายนะคะ ก็คือผลรวมของค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่บุคคลต่างๆในระบบเศรษฐกิจได้จ่ายไปในการซื้อสินค้าและบริการที่ผลิตในรอบระยะเวลาใดเวลาหนึ่งค่ะ เราจะมาพิจารณาการคำนวณ รายได้ประชาชาติด้านผลผลิต หรือเราเรียกว่าด้านการผลิตนะคะ เป็นการวัดโดยพิจารณามูลค่ารวมของสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายที่ระบบเศรษฐกิจ ผลิตขึ้นในสาขาการผลิตต่างๆ ในรอบระยะเวลาหนึ่งนะคะ มูลค่าที่รวม ออกมานะคะ เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือย่อมาจาก Gross Domestic Product นะคะ หรือย่อว่า จี ดี พี นะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการนับซ้ำค่ะ เราก็เลยจะคำนวณโดยวิธีมูลค่าเพิ่มค่ะ การคำนวณโดยวิธีมูลค่าเพิ่มนะคะ เราหามาจากมูลค่า สินค้าและบริการขั้นสุดท้ายนะคะ หมายถึง สินค้าและบริการที่ผลิตขึ้นมาและไม่ได้ถูกนำไปใช้ในการผลิตสินค้าและบริการอื่นๆนะคะ ส่วนสินค้าขั้นกลางนะคะ หมายถึงสินค้าที่ใช้ในการผลิตสินค้าอื่นๆ บางทีเราก็พิจารณาสินค้าขั้นกลางนี้หมายถึงต้นทุนการผลิตนั่นเองค่ะ ดังกล่าวมาแล้วนะคะ เพื่อหลีกเลี่ยงปัญหาการนับซ้ำ นักเศรษฐศาสตร์จึงใช้ผลรวมของมูลค่าเพิ่ม ซึ่งเกิดขึ้นในกระบวนการผลิตนะคะ มูลค่าเพิ่มก็หมายถึงผลต่างระหว่างมูลค่าของผลิตผลที่ผลิต ได้ในแต่ละขั้นนะคะ ขายให้กับหน่วยผลิตในขั้นต่อไปนะคะ กับต้นทุนของสินค้าที่หน่วยผลิตขั้นนั้นๆนำมาจากหน่วยผลิตอื่นๆ หรือก็คือสินค้าขั้นกลางนั่นเองค่ะ ในการคำนวณมูลค่าเพิ่มของสินค้าและบริการนะคะ ถ้าพิจารณาจากตารางนะคะ เราจะหามูลค่าสินค้าและบริการของขนมนะคะ เราเริ่มจากขั้นตอนการผลิตในแต่ละขั้นนะคะ ก็คือขั้นแรกก็คือชาวนาปลูกข้าวนะคะ มูลค่าสินค้าที่ขายได้ก็คือข้าวเปลือกเนี่ยค่ะ ขายได้ สองร้อย สมมุติว่า มูลค่าสินค้าขั้นกลางหรือต้นทุนการผลิตเนี่ยไม่มีนะคะ มูลค่าเพิ่มก็หามาจาก มูลค่าสินค้าที่ขายได้ในคอลัมน์ที่สอง ลบกับ มูลค่าสินค้าขั้นกลางคอลัมน์ที่สามนะคะ สองร้อยลบศูนย์ก็ได้มูลค่าเพิ่มขั้นแรกก็คือ สองร้อย นะคะ เอาข้าวเปลือกมาสีนะคะ ในขั้นตอนที่สองเป็นโรงสีข้าวนะคะ มูลค่าสินค้าที่ขายได้คือ สามร้อย ลบมูลค่าสินค้าขั้นกลาง สองร้อย ก็ได้มูลค่าเพิ่ม หนึ่งร้อย นะคะ เอาข้าวไปโม่เป็นแป้งนะคะ มูลค่าสินค้าที่ขายได้คือ สี่ร้อยยี่สิบ ค่ะ มูลค่าสินค้าขั้นกลางคือ สามร้อย สี่ร้อยยี่สิบ ลบ สามร้อย ได้มูลค่าเพิ่ม หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เอาแป้งมาทำเป็นขนม อาจจะเป็นขนมเค้กก็ได้นะคะ มูลค่าสินค้าที่ขายได้คือ ห้าร้อย ลบมูลค่าสินค้าขั้นกลาง เพื่อหามูลค่าเพิ่มคือ แปดสิบ ถ้าเราจะหามูลค่าเพิ่มของขนมเค้กชิ้นนี้นะคะ ก็คือหามาจากมูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้าย โดยหามูลจากมูลค่าเพิ่มทุกๆขั้นตอนรวมกันก็คือ สองร้อย บวก หนึ่งร้อย บวก หนึ่งร้อยยี่สิบ บวก แปดสิบ รวมกันเป็น มูลค่าเพิ่มเท่ากับ ห้าร้อย ค่ะ ในการคำนวณ รายได้ประชาชาติด้านผลผลิตนะคะ เราจะหาจากผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศ หรือเราเรียกว่า Gross Domestic Product นะคะ จี ดี พี นะคะ หาจากมูลค่าสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายก็คือมูลค่าเพิ่มนั่นเองนะคะ พอเราได้ จี ดี พี นะคะ เราจะเอา จี ดี พี เนี่ยที่ได้นะคะ มาบวกรายได้สุทธิจากปัจจัยการผลิตที่ที่ได้รับจากต่างประเทศ ก็จะกลายเป็น จี เอ็น พี จี เอ็น พี ก็ผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะคะ Gross National Product นะคะ พอได้ จี เอ็น พี แล้วนะคะ เราจะนำ จี เอ็น พี มาลบส่วนการบริโภคทุนนะคะ หรือเราเรียกว่าค่าเสื่อมราคา เราก็จะได้เป็น เอ็น เอ็ม พี ซึ่ง เอ็น เอ็ม พี ก็คือผลิตภัณฑ์ประชาชาติสุทธิหรือ Net National Product ค่ะ พอได้ เอ็น เอ็ม พี แล้วเราก็จะมาหาต่อ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราต้องการก็คือรายได้ประชาชาตินั่นเองค่ะ หรือ National Income หรือ เอ็น ไอ ค่ะ ซึ่งมีวิธีการหาได้ สอง วิธีนะคะ เราจะนำ เอ็น เอ็ม พี มาลบภาษีทางอ้อม และไปบวกเงินอุดหนุน หรือจะจะเอาภาษีทางอ้อมลบเงินอุดหนุนให้เรียบร้อยแล้วค่อยไปหักออก เอ็น เอ็ม พี ค่าที่ได้ก็มีค่าเท่ากันเป็น เอ็น ไอ ค่ะ การคำนวณรายได้ประชาชาติทางด้านรายได้นะคะ เป็นการคำนวณโดยพิจารณาผลรวมของผลตอบแทนต่างๆ ที่เจ้าของปัจจัยการผลิตได้รับนะคะนำค่าเช่าบวกค่าจ้าง บวกดอกเบี้ย แล้วก็บวกกำไรนะคะ รายได้ประชาชาติของประเทศไทยทางด้านรายได้นะคะ ก็ยึดตามรูปแบบของระบบบัญชีที่จัดทำโดยองค์การสหประชาชาตินะคะ มีอยู่ เจ็ด รายการนะคะ หนึ่ง ก็คือค่าตอบแทนแรงงานของลูกจ้างนะคะ สอง รายได้จากการเกษตร อาชีพอิสระ และการประกอบการที่ไม่ใช่นิติบุคคลนะคะ สาม รายได้จากทรัพย์สินของครัวเรือนและสถาบันไม่แสวงหากำไรนะคะ สี่ เงินออมของนิติบุคคล ห้า ภาษีเงินได้ของนิติบุคคลนะคะ หก เงินโอนของนิติบุคคล และ เจ็ด นะคะ รายได้จากทรัพย์สินและการประกอบการของรัฐบาลนะคะ เจ็ด รายการก็นำมาบวกกันนะคะ ส่วนรายการที่ไม่นับเป็นรายได้ประชาชาติที่ต้องนำมาหักออกนะคะ ก็คือ สอง รายการค่ะ ก็คือดอกเบี้ยหนี้สาธารณะ และดอกเบี้ยหนี้เพื่อการบริโภคของครัวเรือนค่ะ ในการคำนวณรายได้ประชาชาติด้านที่สามนะคะ คือด้านรายจ่ายนะคะ เป็นการคำนวณจากรายจ่ายซื้อสินค้าและบริการขั้นสุดท้ายของหน่วยเศรษฐกิจต่างๆ ในระบบเศรษฐกิจนะคะ จำแนกเป็น สี่ ประเภทค่ะ หนึ่ง รายจ่ายเพื่อการอุปโภคบริโภคของครัวเรือน หรือก็คือการบริโภคนั่นเองก็คือตัว C นะคะ consumption นะคะ สอง การสะสม การสะสมทุนเบื้องต้นค่ะ หรือการลงทุนก็คือ investment ตัว I นะคะ สาม รายจ่ายเพื่อการอุปโภคของรัฐบาลนะคะ หรือการใช้จ่ายรัฐบาลตัว G government ค่ะ สี่ การส่งออกสุทธิก็คือ X ลบ M นะคะ การส่งออกสุทธิมาจากมูลค่าสินค้าส่งออก ลบมูลค่าสินค้านำเข้าค่ะ มูลค่าสินค้าส่งออกก็คือ X มูลค่าสินค้านำเข้าก็คือ M นั่นเองค่ะ เราจะรวมรายจ่ายทั้ง สี่ เข้าด้วยกันนะคะ เราจะเรียกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมในประเทศนะคะ หรือ จี ดี พี เพราะฉะนั้น จี ดี พี ก็เท่ากับ C บวก I บวก G บวก X ลบ M นะคะ ทีนี้ถ้าเราจะมาดูตัวอย่างการคำนวณรายได้ประชาชาตินะคะ โดยที่มีตัวเลขมาให้นะคะ ในด้านต่างๆนะคะ ถ้าเราจะคำนวณหา จี ดี พี ที่เป็นการการคำนวณทางด้านรายจ่าย เราก็จะนำตัวเลขที่มาจากสูตร จี ดี พี เท่ากับ C บวก I บวก G บวก X ลบ M นะคะ C ก็คือ ห้าสิบ นะคะ บวก I ยี่สิบ บวก G ยี่สิบ นะคะ บวก X ลบ M สิบ นะคะ ก็จะเป็น จี ดี พี เท่ากับ หนึ่งร้อย นะคะ ถ้าเราจะหา จี เอ็ม พี ต่อนะคะ จี เอ็ม พี ก็หามาจากสูตรนะคะ จี ดี พี บวกด้วยรายได้สุทธิจากปัจจัยการผลิตที่ได้รับจากต่างประเทศนะคะ ในกรณีนี้ รายได้สุทธิจากปัจจัยการผลิตที่ได้รับจากต่างประเทศติดลบ สิบสอง ค่ะ เราก็ต้องเอา จี ดี พี ที่หาได้ หนึ่งร้อย นะคะ ไปบวกกับลบ สิบสอง หรือพูดง่ายๆว่า จี ดี หนึ่งร้อย เนี่ยไปลบ สิบสอง ก็ได้เท่ากับ แปดสิบแปด เราจะมาหา เอ็น เอ็น พี ต่อนะคะ เอ็น เอ็น พี หรือผลิตภัณฑ์ประชาชาติสุทธิก็เอา จี เอ็น พี ไปลบส่วนการบริโภคทุน แปดสิบแปด ลบ ห้า ก็ได้ แปดสิบสาม เป็น เอ็น เอ็น พี นะคะ แล้วเราไปหา รายได้ประชาชาติหรือ เอ็น ไอ ต่อนะคะ ในโจทย์ให้ภาษีทางอ้อมลบด้วยเงินอุดหนุนมาแล้วนะคะ เราก็เอา เอ็น เอ็น พี แปดสิบสาม เนี่ยไปลบ ยี่สิบห้า นะคะ ก็จะได้ เอ็น ไอ ออกมาเป็น ห้าสิบแปด ค่ะ พอเราได้ เอ็น ไอ มาแล้วนะคะ หรือรายได้ประชาชาติมาแล้ว ในส่วนถัดมาเราก็จะมาศึกษาต่อในเรื่องรายได้ส่วนบุคคลนะคะ โดยที่รายได้ส่วนบุคคลนะคะ จะหามาจากรายได้ประชาชาตินะคะ เอ็น ไอ ลบภาษีเงินได้นิติบุคคลนะคะ ลบเงินออมนิติบุคคลนะคะ แล้วก็ลบรายได้จากทรัพย์สินและการประกอบการของรัฐบาลนะคะ แล้วก็ลบเงินโอนจากนิติบุคคลไปยังรัฐบาลค่ะ ก็คือลบสี่รายการ แล้วก็บวกสี่รายการนะคะ บวกด้วยเงินโอนจากรัฐบาล และจากต่างประเทศมายังครัวเรือนนะคะ บวกดอกเบี้ยหนี้สาธารณะ บวกดอกเบี้ยหนี้เพื่อการบริโภค และบวกผลประโยชน์จากกองทุนประกันสังคมนะคะ ถัดมานะคะ พอเราได้รายได้ส่วนบุคคลมาแล้ว เราก็จะมาหารายได้พึงจับจ่ายใช้สอยนะคะ หาจากรายได้ส่วนบุคคลนะคะ ลบภาษีเงินได้ส่วนบุคคล ลบเงินโอนจากครัวเรือนไปยังรัฐบาลนะคะ และลบเงินจ่ายสมทบกองทุนประกันสังคม นะคะ พอเราได้ รายได้พึงจับจ่ายใช้สอยหรือ ดี พี ไอ มาแล้วนะคะ เราก็มาหา ต่อนะคะ โดยที่เราเอา ดี พี ไอ ไปลบค่าใช้จ่ายส่วนบุคคล เราก็จะได้เป็นเงินออมส่วนบุคคลค่ะ ในเรื่องถัดมาที่เป็นเรื่องสำคัญนะคะ ก็คือรายได้ประชาชาติณราคาประจำปี และรายได้ประชาชาติณราคาคงที่ รายได้ประชาชาติณราคาประจำปี หรือเราเรียกว่ารายได้ประชาชาติในราคาตลาดนะคะ แสดงถึงมูลค่าในราคาตลาดที่เป็นตัวเงินนะคะ ของสินค้าและบริการขั้นสุดท้าย ที่ผลิตขึ้นมาในรอบระยะเวลาใดเวลาหนึ่งก็คือ หนึ่ง ปีนะคะ เป็นรายได้ประชาชาติที่คำนวณโดยใช้ราคาที่ซื้อขายกันในตลาดปีนั้นๆนะคะ ก็เป็นรายได้ประชาชาติที่เป็นตัวเลขที่เราเก็บมานะคะ ซึ่งมีองค์ประกอบทั้งทางด้านปริมาณและทางด้านราคา ซึ่งรายได้ประชาชาติในราคาตลาดนะคะ ที่เปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นเนื่องมาจากราคาเพิ่มขึ้นแต่ปริมาณคงที่ หรือปริมาณเพิ่มขึ้นแต่ราคาคงที่หรือทั้งปริมาณและราคาเพิ่มขึ้นก็ได้นะคะ ซึ่งในกรณีที่เป็นรายได้ประชาชาติณราคาตลาดเนี่ยเราไม่สามารถนำมาเปรียบเทียบกันได้นะคะ เราจะต้องทำให้เป็นรายได้ประชาชาติณราคาประจำปี หรือรายได้ประชาชาติ ณราคาคงที่นะคะ โดยที่รายได้ประชาชาติณราคาคงที่นะคะ หมายถึงรายได้ที่คำนวณโดยใช้ ราคาของปีใดปีหนึ่งนะคะกำหนดเป็นปีฐานนะคะ ซึ่งได้มีการขจัด ผลการเปลี่ยนแปลงของราคาออกไปแล้วนะคะ โดยที่รายได้ณราคาคงที่นะคะ จะบอกให้เราทราบว่าปริมาณผลผลิตนั้นมีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะคะ แสดงถึงอัตราการเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ในการหารายได้ประชาชาติณราคาประจำปีหรือณราคาคงที่นะคะ เราจะมีสูตรในการหานะคะ โดยใช้ จี ดี พี ที่แท้จริงเท่ากับ จี ดี พี ในราคาประจำปีนะคะ หารด้วยดัชนีราคา จี ดี พี คูณด้วยร้อยนะคะ เราจะมาดูตัวอย่างการคำนวณกันนะคะ กำหนดให้ จี ดี พี ในราคาประจำปีนะคะ เท่ากับ หกพัน ล้านบาท แล้วก็ดัชนีราคา จี ดี พี เท่ากับ สามร้อย ถ้าเราจะหา จี ดี พี ที่แท้จริง เราก็ใช้สูตรนะคะ จี ดี พี ประจำปี หารด้วยดัชนีราคา จี ดี พี คูณร้อยนะคะ ก็เอา หกพัน หาร สามร้อย คูณร้อย ก็จะได้มาเป็น จี ดี พี ที่แท้จริงเท่ากับ สองพัน ล้านบาทค่ะ การจัดทำรายได้ประชาชาติที่แท้จริงแบบปริมาณลูกโซ่นะคะ แทนแบบเดิมที่คำนวณโดยใช้ปีฐานคงที่นะคะ จะทำให้ข้อมูลที่ได้มีความถูกต้องทันสมัยนะคะ เนื่องจากโครงสร้างราคาสินค้าและบริการมีความเป็นปัจจุบันกว่านะคะ การจัดทำรายได้ประชาชาติแบบปริมาณลูกโซ่นะคะ เป็นการวัดการเปลี่ยนแปลงเชิงปริมาณของการผลิตหรือการใช้จ่ายณราคาคงที่ในปีติดกันนะคะ แทนการวัดในราคาปีฐานที่อยู่ห่างกันนะคะ ที่เรียกว่า Direct Index ค่ะ อย่างเช่นนะคะ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ เป็นปีเริ่มต้นของการทำอนุกรม รายได้ประชาชาติแบบปริมาณลูกโซ่นะคะ ก็จะคำนวณ พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ในราคา พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ และเทียบกับมูลค่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะคะ ถ้าเราคำนวณ พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ ในราคา สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ก็จะเทียบกับมูลค่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะคะ ถ้าคำนวณ พศสองพันห้าร้อยสามสิบหก ในราคา พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะคะ เทียบกับมูลค่า พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นต้นนะคะ ประโยชน์ของรายได้ประชาชาตินะคะ รายได้ประชาชาติเนี่ยแสดงถึงฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะ ช่วยให้ทราบถึงโครงสร้างการผลิต รายได้และรายจ่ายของประเทศนะคะ เป็นประโยชน์ในการวิเคราะห์ วางแผนและกำหนดนโยบายทางเศรษฐกิจทั้งของภาครัฐและของเอกชนนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องเปรียบเทียบฐานะทางเศรษฐกิจของประเทศและก็ระหว่างประเทศนะคะ ในกรณีที่เป็นข้อจำกัดของรายได้ประชาชาตินะคะ หนึ่งนะคะ จี ดี พี เนี่ยไม่ นับรวมสินค้าและบริการที่อยู่นอกตลาดค่ะ นับเฉพาะสินค้าและบริการที่นำมาซื้อขายแลกเปลี่ยนในท้องตลาดเท่านั้นนะคะ สินค้าและบริการที่อยู่นอกตลาดนะคะ อย่างเช่นแม่บ้านทำงานตามบ้านก็ไม่นับรวมนะคะ แล้วก็ไม่ครอบคลุมมูลค่าของผลผลิตของเศรษฐกิจนอกระบบ หรือกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กฎหมายนะคะ พวกการพนัน หวยนะคะ หรือ การค้าของเถื่อนต่างๆนะคะ แล้วก็ไม่ให้ความสำคัญกับเวลาว่างหรือเวลาพักผ่อนค่ะ ไม่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตของประชาชนอันเนื่องมาจากผลกระทบจากการผลิต หรือสภาพแวดล้อมที่เสียหายนะคะ ที่ทำให้ โรงงานเนี่ย ปล่อยน้ำเสียหรือปล่อยมลพิษทางอากาศนะคะ ไม่คำนึงถึงคุณภาพชีวิตอันเนื่องจากการบริโภคที่ก่อให้เกิดการก่อให้เกิดโทษ และการบริโภคที่ไม่ก่อให้เกิดชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ ไม่แสดงให้เห็นถึงการกระจายรายได้นะคะ ไม่แสดงให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงคุณภาพของสินค้าและบริการนะคะ แล้วก็ไม่เป็นเครื่องวัดประสิทธิภาพการผลิตนะคะ และก็ไม่อาจใช้เปรียบเทียบฐานะทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศกรณีที่มาตรฐานการครองชีพแตกต่างกันค่ะ จากการแก้ไขปัญหาข้อจำกัดของ จี ดี พี นะคะ นักเศรษฐศาสตร์ได้เสนอได้เสนอแนะนะคะ ให้เปลี่ยนการวัดจากเดิมที่เน้นการผลิตไปเน้นความอยู่ดีมีสุขของประชาชนนะคะ โดยคำนึงถึงความยั่งยืนและความสุขมวลรวมประชาชาติด้วยนะคะ ในการพัฒนาที่ยั่งยืนนะคะ องค์การสหประชาชาตินะคะ ได้กำหนดเป้าหมายการพัฒนาขึ้นนะคะ โดยอาศัยกรอบความคิดที่มองการพัฒนาเป็นมิติค่ะ ของสังของเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ให้มีความเชื่อมโยงกันนะคะ เรียกว่าเป้าหมายของการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ หรือ Sustainable Development Goals นะคะ เอส ดี จี นะคะ ซึ่งเป็นทิศทางการพัฒนานะคะ ตั้งแต่เดือนกันยายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ถึงเดือนสิงหาคม พศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม นะคะ รวมระยะเวลา สิบห้า ปีค่ะ ประกอบด้วย สิบเจ็ด เป้าหมายนะคะ คือ หนึ่ง ขจัดความยากจน สอง ขจัดความหิวโหยนะคะ สาม มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดีนะคะ สี่ การศึกษาที่เท่าเทียม ห้า ความเท่าเทียมทางเพศนะคะ หก การจัดการน้ำและสุขาภิบาลนะคะ เจ็ด พลังงานสะอาดที่ทุกคนเข้าถึงได้นะคะ แปด การจ้างงานที่มีคุณค่าและการเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ เก้า อุตสาหกรรมนวัตกรรมโครงสร้างพื้นฐานนะคะ สิบ ลดความเหลื่อมล้ำนะคะ สิบเอ็ด เมืองและถิ่นฐานมนุษย์อย่างยั่งยืนนะคะ สิบสอง แผนการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืนนะคะ สิบสาม การรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ สิบสี่ การใช้ประโยชน์จากมหาสมุทรและทรัพยากรทางทะเลนะคะ สิบห้า การใช้ประโยชน์จากระบบนิเวศทางบกนะคะ สิบหก สังคมสงบสุขยุติธรรมไม่แบ่งแยกนะคะ และ สิบเจ็ด ความร่วมมือเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืนค่ะ ในตอนที่สองนะคะ ความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะ แนวคิดความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะ จากแนวคิดใหม่ที่พระราชาธิบดีจิกมี่ซิงเยวังชุกนะคะ กษัตริย์องค์ที่สี่แห่งประเทศภูฏานนะคะ หรือพระราชบิดาของกษัตริย์จิกมี่ เคซานนำเกลวังชุกนะคะ ได้ทรงประกาศในปฐมบรมราชโองการเมื่อพศสองพันห้าร้อยสิบห้า ไว้ว่านะคะ ความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะ มีความสำคัญกว่าผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาตินะคะ ทรงประกาศให้ความสุขของประชาชนหรือความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะ Gross National Happiness นะคะ หรือย่อว่า จี เอ็น เอช นะคะ เป็นเป้าหมายหลักของการพัฒนาประเทศนะคะ และเป็นเครื่องมือสำคัญที่จะใช้วัดความสุขของประชาชนชาวภูฏานนะคะ แทนที่จะเป็นผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติหรือ จี เอ็น พี นะคะ การเติบโตของผลิตภัณฑ์มวลรวมประชาชาติจะต้องมีตัวชี้นำมาจากความสุขนะคะ ซึ่งสะท้อนจากความคิดที่จะให้ความสุขของประชาชนเป็นเป้าหมายสุดท้ายของการพัฒนาค่ะ ในโอกาสที่กษัตริย์แห่งภูฏานองค์ที่ห้า กษัตริย์จิกมี่เคซานัมเกวังชุกนะคะ ได้ขึ้นครองราชย์ในเดือนพฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ รัฐบาลของพระองค์นะคะ ได้จัดทำดัชนีความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะ ซึ่งประกาศเป็นทางการและนำออกเผยแพร่ในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะคะ โดยแนวคิดเรื่องความสุขมวลรวมประชาชาติหรือ จี เอ็น เอช นะคะ ยึดหลักการว่าการพัฒนาสังคมมนุษย์นะคะ ที่แท้จริงเกิดจากการพัฒนาทางด้านวัตถุและจิตใจควบคู่กันนะคะ เพื่อเติมเต็มและส่งเสริมซึ่งกันและกันค่ะ ใน จี เอ็น เอช นะคะ ซึ่งเป็นรูปแบบการพัฒนาที่มุ่งเน้นการสร้างสภาพแวดล้อมที่ประชากรทุกคนนะคะ มีโอกาสพบความสุขได้อย่างเท่าเทียมกันนะคะ โดยยึดหลักการสำคัญ สี่ ประการ หรือเรียกว่าเสาหลักแห่งความสุขทั้งสี่นะคะ โดยที่เสาหลักที่หนึ่งก็คือการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างเท่าเทียมและยั่งยืนค่ะ เสาหลักที่สองก็คือการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ เสาหลักที่สามก็คือการอนุรักษ์และส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะ และเสาหลักที่สี่ก็คือการมีธรรมาภิบาลค่ะ องค์ประกอบของดัชนีความสุขมวลรวมประชาชาตินะคะ ประกอบด้วย เก้า องค์ประกอบนะคะ องค์ประกอบที่หนึ่งค่ะ ความอยู่ดีกินดีในเชิงจิตวิทยานะคะ ประกอบด้วย สาม ดัชนีคือ หนึ่ง ดัชนีสุขภาพทางจิตใจ สอง ดัชนีความสมดุลทางอารมณ์ และ สาม ดัชนีลักษณะของจิตวิญญาณค่ะ ส่วนองค์ประกอบที่สองนะคะ นิเวศวิทยาประกอบด้วย สาม ดัชนีค่ะ หนึ่ง ดัชนีการย่อยสลายทางสิ่งแวดล้อม สอง ดัชนีความรู้ทางนิเวศวิทยา และ สาม ดัชนีการปลูกป่านะคะ องค์ประกอบที่สามค่ะ สุขภาพค่ะ ประกอบด้วย สาม ดัชนีค่ะ หนึ่ง ดัชนีสุขภาพ สอง ดัชนีการมีความรู้ด้านสุขภาพ และ สาม ดัชนีอุปสรรคทางสุขภาพนะคะ ในองค์ประกอบที่สี่นะคะ การศึกษาประกอบด้วย สาม ดัชนีค่ะ คือ หนึ่ง ดัชนีการประสบความสำเร็จในการศึกษานะคะ สอง ดัชนีภาษาคองก้านะคะ หรือภาษาซองก้านะคะ และ สาม ดัชนีการรู้ทางประวัติศาสตร์นะคะ องค์ประกอบที่ห้าค่ะ วัฒนธรรมประกอบด้วยเจ็ดดัชนีค่ะ ก็คือดัชนีภาษาถิ่น สอง ดัชนีประเพณีที่เป็นการพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สาม ดัชนีทักษะงานช่างฝีมือนะคะ สี่ ดัชนีการถ่ายทอดคุณค่าค่ะ ห้า ดัชนีการจัดงานเทศกาลของชุมชนนะคะ แล้ว หก ดัชนีการเอื้อประโยชน์ต่อกันและกันนะคะ และ เจ็ด ดัชนีการยอมรับพื้นฐานค่ะ องค์ประกอบที่หกนะคะ มาตรฐานการครองชีพค่ะ ประกอบด้วยดัชนีสองดัชนีค่ะ หนึ่ง ดัชนีมาตรฐานการครองชีพ และดัชนีความยากลำบากค่ะ องค์ประกอบที่เจ็ดนะคะ การใช้เวลานะคะ ก็ประกอบด้วยหนึ่งดัชนีก็คือดัชนีเวลา องค์ประกอบที่แปดนะคะ ความเข้มแข็งของชุมชนประกอบด้วยเจ็ดดัชนีนะคะ คือ หนึ่ง ดัชนีความเชื่อถือชุมชน สอง ดัชนีการสนับสนุนของสังคม สาม ดัชนีการเอื้อประโยชน์ต่อกันค่ะ สี่ ดัชนีการทำให้เป็นลักษณะสังคมนะคะ ห้า ดัชนีครอบครัวค่ะ หก ดัชนีความเป็นญาติเกี่ยวดองกันนะคะ และ เจ็ด ดัชนีความปลอดภัยค่ะ องค์ประกอบที่เก้าค่ะ คือธรรมาภิบาลนะคะ ประกอบด้วย สาม ดัชนีค่ะ หนึ่ง ดัชนีการดำเนินการของรัฐบาล สอง ดัชนีความมีเสรีภาพ และ สาม ความเชื่อถือต่อสถาบันค่ะ การพัฒนาดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันในสังคมไทยนะคะ ในช่วงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับแรกๆนะคะ เป็นช่วงที่ประเทศไทยมุ่งเน้นการพัฒนาที่ความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจนะคะ ขจัดปัญหาความยากจนของประชาชนส่วนใหญ่ของประเทศนะคะ เน้นไปที่การขยายตัวของ จี ดี พี มากกว่าเรื่องความสมดุลความมีเสถียรภาพและความยั่งยืนนะคะ ผลของการพัฒนาตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ได้สร้างความเจริญเติบโตให้กับระบบเศรษฐกิจโดยรวม แล้วก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคนไทยให้ดีขึ้นนะคะ แต่ขณะเดียวกันค่ะ ก็เกิดปัญหาความเสื่อมโทรมของทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะคะ ปัญหาความยากจนและปัญหาการกระจายรายได้ที่เกิดความเหลื่อมล้ำทางสังคมนะคะ จึงเกิดการพัฒนาดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันในสังคมไทยนะคะ ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นที่ทวีความรุนแรงมากขึ้นประกอบกับผลกระทบจากวิกฤตเศรษฐกิจในกลางพศสองพันห้าร้อยสี่สิบ นะคะ ทำให้มีการปรับแนวทางการพัฒนาประเทศไทยในช่วงเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่แปดนะคะ มาเป็นจุดเน้นของการพัฒนาประเทศที่เน้นความอยู่ดีมีสุขของคนค่ะ ซึ่งเป็นแนวคิดการพัฒนาที่ต่อเนื่องไปจนถึงแผนพัฒนาฉบับที่เก้านะคะ มีการน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางการพัฒนาพัฒนาประเทศนะคะ ภายใต้หลักการที่ยึดความพอประมาณความมีเหตุผลและความมีภูมิคุ้มกันที่ดีนะคะ มุ่งการพัฒนาที่สมดุลและมีการบูรณาการทุกมิติทางด้านตัวคนสังคมเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อมนะคะ เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนและความอยู่ดีมีสุขของประเทศไทยนะคะ มีการร่วมกำหนดวิสัยทัศน์และเป้าประสงค์หลักมาสู่แผนพัฒนาฉบับที่สิบนะคะ มุ่งสู่สังคมอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกัน พัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่ สิบสาม ในปัจจุบันค่ะ หลักการจัดทำดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันของสังคมไทยนะคะ สภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติหรือสสชนะคะ หรือในชื่อเดิมก็คือสำนักงานพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาตินะคะ ได้พัฒนาดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันของสังคมไทยนะคะ โดยยึดหลักการ ห้า ประการค่ะ คือ หนึ่ง ดำเนินการบนพื้นฐานของกระบวนการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนนะคะ สอง สามารถสะท้อนถึงที่มาของความสุข ความสุขทั้งภายในและภายนอกค่ะ สาม ความอยู่เย็นเป็นสุขในสังคมไทยนะคะ กำหนดจากปัจจัยที่คนส่วนใหญ่ในสังคมยอมรับร่วมกันนะคะ แล้วสามารถวัดผลเป็นรูปธรรมอย่างต่อเนื่องค่ะ สี่ ก็คือการพัฒนาดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุข เป็นการสะท้อนเฉพาะเป้าหมายสุดท้ายของการพัฒนานะคะ ห้า ก็คือการพัฒนาดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ ทั้งในระดับประเทศ ระดับเมืองไปจนถึงชนบทค่ะ ในความหมายของความอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ หมายถึงสภาวะที่คนมีคุณภาพชีวิตที่ดีค่ะ มีการดำรงชีวิตอย่างมีดุลยภาพทั้งจิตกายปัญญานะคะ ที่เชื่อมโยงทั้งเศรษฐกิจสังคมและสิ่งแวดล้อมอย่างเป็นองค์รวมนะคะ และสัมพันธ์กันได้อย่างถูกต้องดีงามนะคะ นำไปสู่การอยู่ร่วมกันอย่างสันตินะคะ ระหว่างคนกับคนนะคะ และการอยู่ร่วมกันอย่างสมดุล ระหว่างคนกับธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมค่ะ ในองค์ประกอบของดัชนีชี้วัดความอยู่เย็นเป็นสุขร่วมกันของสังคมไทยนะคะ ก็นำมาจากความหมายของความอยู่เย็นเป็นสุขดังกล่าวแล้วนะคะ ก็ประกอบด้วย หก องค์ประกอบค่ะ หนึ่ง ก็คือการมีสุขภาวะนะคะ หมายถึงการมีสุขภาพกายดี สุขภาพจิตดี มีคุณธรรม มีจริยธรรม มีสติปัญญา มีความใฝ่รู้นะคะ สอง ก็คือครอบครัวอบอุ่นค่ะ หมายถึงบทบาทหน้าที่ของครอบครัว สัมพันธภาพในครอบครัวนะคะ สาม ชุมชนเข้มแข็งค่ะ หมายถึง ชุมชนพึ่งตนเองได้ ชุมชนเกื้อกูลกันนะคะ และการมีส่วนร่วมของชุมชนค่ะ สี่ เศรษฐกิจเข้มแข็งและเป็นธรรมค่ะ หมายถึงการมีสัมมาชีพ เศรษฐกิจเข้มแข็งนะคะ และความเป็นธรรมทางเศรษฐกิจค่ะ ห้า สภาพแวดล้อมและระบบนิเวศสมดุลนะคะ หมายถึงปัจจัยพื้นฐานในการดำรงชีวิต ความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินนะคะ สิ่งแวดล้อมมีคุณภาพ ระบบนิเวศที่สมดุลค่ะ หก นะคะ สังคมประชาธิปไตยที่มีธรรมาภิบาลค่ะ หมายถึง การมีจิตสำนึกประชาธิปไตย สังคมมีธรรมาภิบาล ความสมานฉันท์ทางสังคมค่ะ